นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
อ่ะสวัสดีเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
อ่าเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้เล่นเกมแกล้งง่วงก่อนเนาะ เพราะว่าตอนบ่ายเดี๋ยวมันจะไม่ตื่น อ่ะเกมของครูก็คือเกมท่องแม่สูตรคูณแข่งกันนะคะ โดยครูจะแบ่งทีมออกเป็นสองทีม โดยวิธีการแบ่งก็คือ ถ้าใครจับได้เลขคู่ให้ไปจับกลุ่มต่อแถวอยู่ฝั่งโน้น ใครได้เลขคี่ต้องอยู่ฝั่งนี้นะ โอเคไหมอ่ะมาต่อแถวจับ ใครมาก่อนก็ได้จับก่อนจะลุยระหว่างเร็วอีก อ่ะจับเลยค่ะ
ไป
จำได้ว่ามันจะเอาสีอะไร เดี๋ยวเถอะครูปิดไว้ไม่ให้มองเห็นดีกว่าแล้วหลับตา
โอ้ผมจำได้
ทีมเราจะอยู่นี่ต่อแถวต่อแถวต่อแถวไว้
เอาเอว
ใครจะอยู่คนแรกจัดลำดับเลย
เฮ้ยเขาจะ
เออ เธอคิดว่าเธอจะสู้ใครเธอคู่กันไว้ เธอจัดแถวคู่กันไว้
จะสู้กับแชร์ได้
ให้เวลาคิดให้เวลาวางแผน ยี่สิบวินาที
เพราะว่าผมว่าจะชนะแน่เลย
พร้อมยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเนาะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม
สี่สิบสองยี่สิบสิบแปดสี่สิบสี่เอ็ดสิบห้า
เอาบอกให้ฉุบกัน
มา
เออ พอมาถึงตรงกัน อ่ะ ใครแพ้ไปต่อแถว รีบท่องค่ะ เจเจอยากให้เขาแซง
สี่
เป่าให้ฉุบ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยิงฉุบ
อ่ะ ไปต่อ รีบๆท่องมา เดี๋ยวเขาสุดก่อนเขา
สี่สองสี่สี่หก
เอาเป่ายิงฉุบ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ไปต่อ อ่ะ รีบท่องมา
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ่ะ ชนะแล้วเนี่ย อ่ะกลุ่มนี้ชนะ
เย้
อ่ะ เข้าแถวอ่ะ ครูให้เอาใหม่อีกหนึ่งรอบ
หนึ่งอันเก้า
เออ พร้อมยัง พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่ะ เตรียมตัวระวัง เริ่ม
มาการยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เจเจไม่ท่องเลยอ่ะ
ยี่สิบแปดยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบยิงชุบยี่สิบแปดยี่สิบยี่สิบเฮ้ยยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบสิบห้าสิบหกยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบโอ้ยเฮ้ยใครมา
ไม่ทันมาทำไมไม่ท่องมาตั้งแต่ทีแรกเลย เพื่อนเขาท่องอ่ะท่องไปท่องไปมาชนกัน
สี่สองหกสิบ
เอาเป่ายิงชุบ
ไปยิงชุบไปยิงชุบว้าวชนะเอาชนะว้าวว้าวยังชนะไม่
เอาฟังรีบๆไปเลย
สี่สิบห้าหก ยิงฉุบ
เร็ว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 
หกสิบสี่ สี่สิบสาม
เอาเป้า
หกสิบสี่ ได้ยิงฉุบ
อุ้ยอุ้ยเร็วเร็วเร็ว
ไปสี่สิบหก ยี่สิบสิบหก สี่สิบแปด ไป
เอาเอาเป้าชุบ
ไปชุบยิงชุบยิงชุบ ยิงชุบ ยิงชุบ
เออเพื่อนเราจะตื่นเต้นคิดไม่ออก
สี่สิบห้า ยี่สิบไปยิงชุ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 บ
เอาเป้าชุบเป้าชุบ
มันต้องชนะ
ต่อแถวไว้ต่อแถวไว้อย่าสลับที่กัน
ไปไป สี่สิบห้า เอายิงชุบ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 
เป้าชุบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สี่สิบสอง
เอาเป้าชุบ
สี่สิบสอง
เป้าชุบเป้าชุบแล้ว
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบยิงชุบยิงชุบโอ้
โอ๊ย สรุปว่ากลุ่มนี้ชนะเอ้ามันเท่ากันนี่อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยววันหลังครูพาเล่นอีกเนาะอ่าพอแค่นี้ก่อนเนาะนั่งที่ค่ะทีนี้ เออเหนื่อยจนเหงื่อแตกเลยเสมอกันเสมอกัน
โอ้ เข้าได้
ดูการนำไปใช้สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะทุกคนตั้งใจลูกเดี๋ยวคุณครูจะให้ คะแนนไม่ให้คะแนนให้รางวัลคนที่ทำแบบฝึกหัด ได้คะแนนเยอะที่สุด อ่ะให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ที่ครูกำลังจะให้ดูนะคะแล้วตอบคำถามไปทีละข้อนะคะอ่ะทุกคนดู อันนี้เป็นข้อมูลการส่งออกผลไม้ของประเทศไทยนะ ประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากมีน้ำพร้อมมีดินพร้อมมีทรัพยากรที่พร้อมก็เลยปลูกผลไม้ขายลูก แถวจันทบุรีมันจะมีที่เยอะใช่ไหมเขาส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพทำขัวเอ่อทำสวนใช่ใช่
ทำสวนทุเรียน
นะปลูกอะไรเยอะแยะเลย นะแถวจันทบุรีเขานิยมปลูกอะไรรู้ไหมคะ
เออทุเรียนครับ
ทุเรียนแล้วอะไรอีกลูก
ทุเรียนแล้วก็ลำไย
มังคุดอ่ะเด็กๆรู้ไหมว่าชื่ออีกอย่างหนึ่งของผลไม้ที่เราเรียกว่าทุเรียน มันเรียกว่าอะไร มันมี
ราชาครับ
มันมีฉายาว่า
ราชาทุเรียน
ไม่ใช่ราชาทุเรียน
ราชาผลไม้ครับราชา
เออเขาเรียกว่าเป็นราชาผลไม้นะคะเป็นราชาเหมือนมันอร่อยมากมันยิ่งใหญ่มากอะไรประมาณนั้นค่ะก็เลยตั้งฉายาให้มันว่า
ราชา
ราชาแห่งผลไม้นะคะอ่ะแล้วอันเนี้ย
ราชินีราชินีผลไม้ครับราชินีผลไม้
เออราชินีผลไม้เอามากินหักล้างหักล้างกัน ทุเรียนมันจะมีลิ้นเป็นหลอดมันจะเพิ่มอุณหภูมิให้กับร่างกายถ้ารับประทานเข้าไปมากๆมันจะร้อนในลูกมันจะเจ็บคอบางคนอาจจะป่วยเป็นไข้ได้เลยก็มีนะคะอ่านั่นแหละ
ลำไยแล้วหนู
จอทีวีเรามันพังเนาะ อันนี้มังคุดเด็กๆมองเห็นตัวเลขไหมคะ
ครับ
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าเฮ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย
เลขอะไรลูก มองเห็นไหมคะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเก้า
เออเผอิญทีวีมันเสีย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเก้า อันนี้เป็นปริมาณของมังคุดที่เราส่งออกไปขายต่างประเทศนะคะ ถ้านักเรียนกินทุเรียนไปแล้วเขาก็บอกว่าให้กินมังคุดตาม มันจะได้ไปหักล้างพิษกัน อันนี้เป็นยาเย็น อันนี้เป็นยาร้อนนะคะ อ่ะ เราก็จะเลือกกินผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดพร้อมๆกันสองชนิดนี้นะ ทุเรียนกับมังคุดนะคะ มันก็จะมีมากออกผลผลิตมากในช่วง ช่วงฤดูร้อนนะคะ เราก็จะซื้อกินได้ในราคาถูกแล้วก็ปลอดภัย ไม่ใส่ยาฆ่าแมลง ไม่อะไรเงี้ย สุกตามธรรมชาติประมาณนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาผลไม้ที่ประเทศไทยส่งออก เป็นอันดับต้นๆนะคะ อ่ะ มะม่วงเขาส่งออก
สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด
ปริมาณเท่าไหร่ สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยเป็นมูลค่าล้านบาทนะคะ สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท เยอะไหมคะเงินขนาดนี้ เออ ขายให้หลายประเทศนะคะ อ่ะ ทุเรียนส่งออกเท่าไหร่ลูก
หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยห้าครับ
อ่า แล้วมังคุดล่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเก้า
อ่า แล้วลำไยล่ะ
สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสามครับ
หน่วยเลข หน่วยตัวเลขเป็นอะไรนะ
ล้านครับ
ล้านบาทนะคะ ล้านบาท อ่ะ มะพร้าวอ่อนล่ะคะ
เก้าพันสามร้อยหกสิบสามครับ
เอ่อ เก้าพันสามร้อยหกสิบสาม อ่ะ ทีนี้มีคำถามว่า ประเทศไทยส่งออกอะไรน้อยที่สุด
มะม่วงครับ
มะม่วง อ่ะ ปริมาณอะไรที่ส่งออกน้อยที่สุดดูดีๆ
มะม่วงครับ
มีใครตอบอย่างอื่นไหมคะ
มะม่วงครับ
ไม่มีเนาะ เพราะอันนี้มะม่วงหลักพันอยู่เลยใช่ไหมคะ น้อยที่สุดเลย สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะ คำถามต่อไป ยังเป็นข้อมูลอันเดิมนะคะ ถามว่าผลไม้ชนิดใดส่งออกมากที่สุด
ทุเรียนครับทุเรียน
คนอื่นจะตอบอย่างอื่นมีไหมคะ
ทุเรียน
อ๋อ เก่งมาก แสดงว่าเด็กๆเปรียบเทียบตัวเลขได้เก่งมาก
ทุเรียน ทุเรียน
อ่ะ คำถามต่อไปถามว่า ผลไม้ส่งออกสามลำดับแรกคือ
ทุเรียน
ทุเรียนเป็นลำดับที่หนึ่ง
ลำไย
ต่อไป ลำไยเป็นลำดับที่สอง ต่อไป
มังคุด
มังคุดเป็นลำดับที่สาม โอ้ยถูกต้องเรียงเลขเก่งแท้ อ่ะ คำถามต่อไปนะคะ ให้เรียงลำดับผลไม้ที่ส่งออกจากน้อยไปมากค่ะทีนี้ อันไหนน้อยที่สุด
มะม่วง
มะม่วง
มะพร้าว
ต่อไปมะพร้าว ต่อไป
มังคุด
ต่อไปมังคุด แล้วก็
ลำไย
ลำไย แล้วก็
ทุเรียน
ทุเรียน โอ้ เรียนเก่งแท้ อีกข้อสุดท้าย ใครตอบถูกก็จะให้รางวัล
โอ้
อ่าอันนี้เป็นข้อมูลสถานการณ์ติดเชื้อไวรัสโคโรนารายใหม่ของประเทศต่างๆในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองปีที่แล้วนะคะ อ่าประเทศอันนี้ประเทศอะไรลูกบรรทัดแรก
โปรตุเกสครับ
โปรตุเกส ติดเชื้อรายใหม่กี่คนคะ
ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับ
เนเธอร์แลนด์กี่คนคะ
สามหมื่นแปดพันสองร้อยคนครับ
ตุรกีกี่คนคะ
เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสิบห้าคนครับ
เบลเยียมกี่คน
สามพันเจ็ดร้อยสี่ร้อยสามสิบห้าคนครับ
อ่า อันนี้ ไม่อ่านแล้ว อ่าจากข้อมูล จากข้อมูล ข้อใดเรียงลำดับประเทศที่มีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า รายใหม่ จากมาก ไปน้อยได้ถูกต้อง อ่ะ ให้คิดในใจ
เช้า
คิดเองนะทีเนี้ย ถ้าใครตอบถูกจะให้รางวัลนะคะ
ตุกีโปรตุเกสครับ
เรียงจากมากไปหาน้อย
โปรตุเกสสองครับสองสองครับสองครับสองสี่สิบ
ได้ถูกต้อง
สองครับครูสองครับสองสองบวกสองได้สี่ครับสองครับครูสองห้าครับห้าห้า
อะไรห้าไม่ได้ให้เอาบวกกันเด้
จากมากไปน้อยใช่ไหมครับ
เรียงจากมากไปน้อย choice ไหนมันมีแค่สี่ choice จะไปตอบห้าได้ไง
สอง สองครับสองครับสองครับ
มีใครตอบอย่างอื่นไหมคะ
ไม่มี
อ่ะ เพื่อไม่ให้สับสนคนที่ตอบ
สอง สองสอง
คนที่ตอบหนึ่งมาอยู่ตรงนี้
สอง
มีใครตอบหนึ่งไหม ตอบ choice หนึ่งเออคนประเทศที่มากที่สุดคือโปรตุเกสต่อมาก็เออตุรกีโปรตุเกสแล้วก็เบลเยียม ถ้าใครตอบว่าออสเตรเลียเยอะที่สุดโปรตุเกส
ออสเตรเลีย
ตุรกี choice สอง choice หนึ่ง choice สอง
ใช้หนึ่งใช้หนึ่งใช้หนึ่งสองอยู่นี่
choice สาม choice สี่ หนึ่ง
ใช้สอง
สองธันวาตอบหนึ่งเหรอคะ
สอง
โอเคเอามาหนึ่งสองสามไม่มีใครตอบใช่ไหมคะ
นี่นี่อยู่อะไร ไม่มีครับ
สี่มีใครตอบไหมคะ
ไม่มีครับ
อ่าคุณจะเฉลยแล้วนะ อ่ะให้เด็กๆช่วยกันคิดมากที่สุดคือประเทศอะไร
ออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลีย ออสเตรเลียขึ้นก่อนเนาะ
อ่า
ต่อไป รองลงมาคือ
โปรตุเกสครับ
โปรตุเกสแล้วตุรกีอันสุดท้ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ๊ะ อันนี้มันเจ็ดหมื่นห้าแต่อันเนี้ยมันมากกว่าเจ็ดหมื่นสองหรอ
นี่นี่นี่พี่ พี่ นี่
ถูกไหม
ไม่
เจ็ดหมื่นห้าเป็นลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองคือ
ตุรกี
ตุรกีแล้วค่อยต้องเป็นโปรตุเกสใช่ไหม ออสเตรเลีย ตุรกีต้องขึ้นก่อนแล้วค่อยต้องเป็นโปรตุเกสแสดงว่า choice สองถูกไหม
เอ้า ถูก
ผิดนะคะ
เอา
ข้อนี้ตอบหนึ่ง โอ้ยมีธันวาตอบถูกคนเดียวอ่ะคนอื่นไปนั่ง
ทำไมอ่ะครู
เอาเขาให้เรียงมากที่สุดก็อันนี้มันสลับกันไงมันต้องตุรกีขึ้นก่อนแล้วค่อยโปรตุเกสอ่ะธันวา ไปหนึ่งเหรียญ
อ่าหนึ่งอัน
อ๋อหนึ่งอันก็ดีเลยเนาะ อ่ะ นักเรียนพอเข้าใจการเปรียบเทียบเนาะดังนั้น
เข้าใจครับ
อ่ะมันจะไม่เข้าใจได้ยังไงก็เธอดูผิดเนี่ย ออสเตรเลีย อันดับหนึ่งอะถูกแล้ว ทีนี้เขาเอาโปรตุเกสขึ้นก่อนโปรตุเกสห้าหมื่นสองแล้วค่อยต่อด้วยตุรกีตุรกีเจ็ดหมื่น ห้าหมื่นมันจะเยอะกว่าเจ็ดหมื่นได้ยังไงใช่ไม่ใช่ ก็เธอดูผิดแต่ถ้าเป็น choice หนึ่งตุรกีขึ้นก่อนถึงมันไม่เยอะที่สุดแต่มันเยอะที่สุดจากที่เรียงมา โปรตุเกส น้อยกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ใช่ไหมเนี่ยโปรตุเกสน้อยกว่านี้ถูกนะ แล้วก็เบลเยียมเบลเยียม สามหมื่น
ปวดว่ะ
เออดังนั้นข้อที่เรียงถูกคือ choice ข้อหนึ่งนะคะอ่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองฝึกทำแบบฝึกหัด มันแหลมมา มันแหลมมาอ่าเพื่อทบทวนความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด หน้า ยี่สิบเอ็ด เป็นการบ้านนะคะ อ่ะ วันนี้มีใครจะสงสัยสอบถามอะไรครูเรื่องการเรียงลำดับจำนวนไหมคะ
ผมว่าคนที่เสร็จ
อ่าเราเรียนเสร็จไปแล้วนะคะเรื่องนี้ก็แค่เปรียบเทียบเฉยๆอ่าเวลาเราเรียงขั้นตอนที่หนึ่งต้องพิจารณาอะไรก่อนใครจำได้ ใครจำวิธีการได้ครูให้รางวัล ขั้นตอนแรกของการเปรียบเทียบจำนวนที่เราเรียนไปเมื่อวานนี้อาดูจำนวนหลักเอาไปเลยของรางวัล ดูจำนวนหลักก่อนใช่ไหมคะว่าอะไรหลายหลักมากกว่ากันอันนั้นก็จะเยอะอ่ะถ้ามันหลักเท่ากันขั้นตอนที่สองต้องดูว่ายังไง ตอนที่สองถ้าตัวเลขตัวแรก
ยาย
หรือจำนวนหลักมันเท่ากันแล้ว
ยาย
ตัวเลขตัวแรกเท่ากันอีกเราจะเปรียบเทียบยังไงต่อ
ดูข้างหลังไปเรื่อยครับ
ดูข้างหลังไปเรื่อยๆเจ๊ๆ เออดูตัวเลขถัดไปเรื่อยๆนะคะจนเราจะพบว่าจำนวนไหนมันมากกว่ากันนะคะนี่ก็เป็นการดูเปรียบเทียบจำนวน อ่ะเข้าใจไหม อ่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะหมดคาบแล้วอ่ะหัวหน้าบอกลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับคุณครู